สองคนโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองเห็นแต่โคลนตม แต่อีกคนสายตาแหลมคม มองตรงไหนอย่างไรก็เห็นแต่ดวงดาวแพรวๆ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม พูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้า แห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้นต้องบอกว่า มีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่วิ่งเข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผม ท่าน พิมพ์คำว่า บี ไอ จี โอ เอ็น อี ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า บิ๊กวันเก้าเก้า แค่นี้เองนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกันสามารถที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันสามารถที่จะเข้ามาสนทนากัน ทางข้อความของผม ได้ในทุกๆเวลา ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ ที่สำคัญนั้นต้องบอกว่า แต่ละเล่มมีประวัติความเป็นมา ค่อนข้างดีที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของประสบการณ์ ต้องบอกว่ามีดทุกเล่มนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียว นะครับ ที่สำคัญทุกเล่มนะครับก็ได้ผ่านการคัดกรองได้ผ่านการคัดเลือกได้ผ่านการคัดสรรได้ผ่านการสกรีน จากประสบการณ์ตรงของผม มาค่อนข้างที่จะยาวนาน นะครับ นะ ก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็คนส่วนใหญ่ก็จะโหยหานะครับคนส่วนใหญ่ก็จะมีความต้องการค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียวนะครับทั้งๆที่ว่าในเรื่องของมีดหมอเนี่ยต้องบอกว่ามีหลากหลายครูบาอาจารย์นะครับในสาย เขาเรียกว่า ในเขตภาคเหนือตอนล่างว่ากันง่ายนะครับนะมาตั้งแต่ชัยนาทนะครับนครสวรรค์กำแพงเพชรตาก พิษณุโลกนะครับรวมทั้งถึงเพชรบูรณ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับต้องบอกว่ามีพระเกจิหลายๆท่านนะครับนะที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นะก็ไม่น้อยแต่ว่าทำไมคนต้องมา โหยหาคนมาต้องการนะครับนะเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมต้อง เรียนท่านอย่างนี้นะครับนะแต่ละความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมหรือว่ามีดหมอของท่านเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีชื่อเสียงนะครับนะ ต้องบอกว่าขจรกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งทั้งในและต่างประเทศว่ากันง่ายนะครับ นะก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักนะที่สำคัญก็คือในเรื่องของอานุภาพ นะหรือเรียกว่าพุทธคุณนะครับ ศิษยานุศิษย์หรือว่าชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะในเขตบ้านหนองโพก็ดีนะครับหรือว่าในจังหวัดใกล้เคียงอะไรต่างๆพวกนี้ นะเวลานำไปใช้แล้วนี่ก็ได้เกิดนะครับปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายว่ากันง่ายๆนะครับท่านจะเห็นได้ว่า เวลา คนเดินทางไปไหนมาไหนนะครับนะส่วนใหญ่เราก็จะได้เห็นได้เจอได้เจอในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับกลาง ถนนหนทางนะครับมาเป็น ระยะระยะว่ากันง่ายครับต้องบอกว่าถ้าดูทางหน้าจอทีวีนี่ต้องบอกว่า เจอแทบทุกวัน นะครับนะต้องบอกว่าเจอแทบทุกวันนะ บางท่านนี่ไปเขาเรียกว่าไปเจอนะครับนะ เหตุเกิดโดยที่เราไม่ได้คาดคิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ที่สำคัญก็เมื่อได้เขาได้เจอได้เจอทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะมาเยอะแยะมากมายต้องบอกว่าอย่างนั้น นะครับนะเวลานักข่าวเนี่ยวิ่งเข้าไปสอบถามนะครับนะก็บางท่านก็เห็น ตัวรถนี่ก็คือเป็นขยะเลยนะครับเละเทะเลยว่ากันง่ายนะครับดูไม่จืดเลยแต่ว่าพอไปดูคนไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับอันนั้นเขาเรียกว่าที่แต่ละท่านนะครับเวลาเขาเรียกว่าไปเจอไปเจอเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับนั่นแหละครับทำให้เขาแคล้วคลาดปลอดภัย นะก็สรุปง่ายๆว่าตัวคนไม่เป็นอะไรเลยนะครับนะ สุดท้ายนักข่าวก็ถามว่านะครับนะ รถเละขนาดนี้นะครับทำไมพี่ถึงไม่เป็นอะไรพี่มีหลวงพ่ออะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับนะคนที่เป็นเจ้าของรถหรือคนที่ขับรถเนี่ยก็ เขาก็ตอบชัดเจนดีนะครับตอบชัดเจนดีผมไม่มีหลวงพ่ออะไรนะครับมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมเล็กๆนะครับนะเล่มหนึ่งนะเล็กๆเล่มหนึ่งว่ากันง่ายนะครับนะก็ทำให้ อ่านั่นแหละครับมีแค่เล่มเล็กๆเล่มเดียวนะครับก็สามารถทำให้เขาปลอดภัยได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะพูดถึงเล็กๆนะครับมีดเล็กๆนี่ก็ ที่ผมได้มาวางนะครับให้ท่านได้ชมอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่นะครับ นะเป็นเล่มเล็กๆนะครับในในกระเล็กนี่กระเล็กนี่กระเล็กนะครับนะพูดถึงมีดเล็กๆนี่ก็นะเขาเรียกว่าเป็นมีดปากกาหรือมีดสลิกานี่แหละนะครับ นะก็อย่างที่ผมเคยเรียนนะครับท่านเอาไว้ในหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอเอาไว้นะครับว่าหลายท่านถามในเรื่องของพุทธคุณนะครับนะ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะระหว่างมีดด้ามไม้ฝักไม้กับมีดด้ามงาฝักงาเนี่ยมีพุทธคุณเท่ากันไหมครับอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะครับนะหลายๆท่านนะครับท่านที่ใหม่ๆถามเข้ามานะ ผมก็ได้ตอบนะครับท่านไปก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรลดน้อยถอยลงในเรื่องของพุทธคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่มเล็กเล่มใหญ่นะครับ นะหรือว่าจะเป็นด้ามงาฝักไม้ด้ามงาฝักงาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะพุทธคุณไม่ได้ลดน้อยถอยลงนะครับนะต้องเรียนท่านเอาไว้อย่างนั้นนะครับ นะ ก็เปรียบเสมือนผมเคยเปรียบเทียบนะครับคำว่าพญางูเห่าพญางูจงอางนะครับก็มีฤทธิ์ที่ร้ายแรงต้องบอกว่ามี พิษสงไม่ได้ต่างกันนะครับจะเป็นลูกงูก็ดีจะเป็นพ่องูจะเป็นพี่งูจะเป็น ไม่รู้ล่ะครับนะจะเป็นตัวเล็กอ่าเล็กหรือตัวใหญ่นี่ก็เขามีสายเลือดเดียวกันนะครับนะเขามี พิษสงไม่ได้ด้อยกว่ากันนะครับนะตัวเล็กๆก็ อย่าให้ไปกัดใครเด็ดขาดนะครับนะเมื่อกัดแล้วนี่ก็ถ้าเกิดส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็สามารถที่จะ ทำให้หัวใจขาดเลือดนะครับนะหรือว่าเลือดแข็งตัวไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงหัวใจได้ไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงสมองได้อันนั้นก็ทำให้เสียชีวิตอย่างฉับพลันได้ ก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันพูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลยนะต้องบอกว่าในเรื่องของอานุภาพในเรื่องของ นะ พุทธคุณอะไรต่างๆพวกนี้นะครับไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลยนะครับนะอันนี้ก็คือเรียนท่านเอาไว้นะครับเรียนท่านเอาไว้ เอาล่ะนะครับก่อนอื่นก็นะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะครับก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับ นะหลักๆนะครับการที่ผมได้นำนะครับนะเอามีดของครูบาอาจารย์นะครับใน เขตจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะโดยเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมมีดหลวงพ่อลุ่งมีดหลวงพ่อกันมีดหลวงพ่อกวยนะครับมีดเงินหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มี ความรักความชอบความศรัทธานะครับนะในเรื่องของเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะที่ผมได้เอ่ยมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะก็ต้องบอกว่าเป็นชีวิตจิตใจว่ากันง่ายนะครับแต่วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะได้นำเอานะครับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเป็นมีดด้ามงา นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะก็จะเป็นเล่มนี้แหละนะครับเป็นเล่มนี้ที่ผม จะมาให้ท่านชมนะครับเป็นเล่มนี้นะครับนะเป็น นี่นะก็จะมาให้ท่านชมก็จะเป็นเล่มนี้นะครับ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นมีดชั้นครูนะ อ่าที่ผมได้รวบรวมที่ผมได้สะสมนะครับเอาไว้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับคือคือยาวนานว่ากันง่ายนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาให้ท่านชมจริงๆเรามีของดีเนี่ยก็จะเก็บไว้อย่างเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับนะสิ่งที่จะต้องมีประโยชน์มากกว่าก็คือในเรื่องของ น่าจะมาให้คนได้รู้จักนะครับนะเอามา ทำการเผยแพร่ว่ากันง่ายนะครับหรือว่ามาให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ ไปด้วยกันดีกว่านะครับนะถ้าเรารู้คนเดียวนะครับหรือว่ามีอะไรดีๆอยู่คนเดียวเนี่ยเก็บไว้คนเดียวก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแต่ผมได้เล็งเห็นว่า สิ่งที่จะมีประโยชน์มากกว่าดีกว่าก็คงจะ ไม่มีอะไรดีเท่ากับการที่มาให้ เพื่อนๆเรานะครับหรือว่าพี่น้องเราได้ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาไปด้วยกันจะดีกว่าอย่างนี้นะครับ นะก็วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะได้นำมาเขาเรียกว่าเอามีดมาทำคลิปทำวิดีโอนะครับแต่หลักๆนะครับจะไม่ได้มาสอนจะไม่ได้มา อวดโอ้โฆษณาอะไรนะครับก็คือแจ้งกันไว้ก่อนนะหลักๆเลยผมต้องการที่จะเอามีดนะครับ เก่าๆนะครับนะมีดดีๆนะครับที่ผมได้รวบรวมแล้วก็สะสมเอาไว้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยต้องบอกว่า ผมเป็นคนมีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของท่านเนี่ยเป็นพิเศษนะครับนะก็อันนี้จะมาให้ท่านชมนะครับ เผื่อท่านต้องการที่จะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะก็จะได้ มีรูปแบบว่ากันง่ายนะครับจะได้ผ่านหูผ่านตาเผื่อต้องการที่จะไป อยากได้ที่ไหนสักเล่มนะครับนะ เอาไว้ในครอบครองนะครับนะก็จะ น่าเป็นน่าน่าน่าจะเป็นเรื่องดีนะครับน่าจะเป็นเรื่องดีต้องต้องอย่างนั้นนะครับจึงวันนี้จึงได้คิดแล้วนะครับอยากจะเอามาให้ท่านได้ค่อยๆศึกษาให้ท่านค่อยๆได้เรียนรู้ว่ากันง่ายนะครับไปพร้อมๆกัน อย่างนี้จะดีกว่านะครับ นะ ก็เรามีของเก่าเรามีของดีนะครับโดยเฉพาะของครูบาอาจารย์นะครับของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็หลายท่านก็อยากจะ มีไว้ในครอบครองแต่ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับหรือว่าต้องการที่จะไปสอบถามที่ไหนอะไรต่างๆนะครับ เมื่อท่านไหนนะครับได้เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะครับนะถ้าเกิดว่า เห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือไม่ก็ ท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอของผมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนอย่างไรนั่นแหละครับสามารถที่จะโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับของผมได้เลยว่ากันง่ายนะครับ นะหลักการดูมีดนะครับหลักการดูมีดนี่ก็อย่างที่ผมบอกท่านก็ค่อยๆชมค่อยๆศึกษาไปนะครับในขณะที่ผมให้ท่านชมเนี่ยผมก็จะมี เรื่องแชร์นะครับนะให้ท่านฟังนะครับก็คือไป เขาเรียกว่าควบคู่กับการที่ท่านชมมีดอยู่นะครับนะก็คือ เพียงแต่ว่าท่านชมแล้วเนี่ยท่านติดตรงไหนอย่างไรนั่นแหละตามที่ผมบอกนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกันด้วยเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกได้ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกได้เลยนะครับนะก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับ นะ การดูมีดที่ดีนั้นนะครับผมจะเน้นให้ท่านดูที่ความเป็นธรรมชาตินะครับท่านต้องอ่านความเก่าให้ได้ท่านต้องอ่านความเป็นธรรมชาติให้ได้ท่านต้องอ่านความเป็นจริงให้ได้ว่ากันง่ายนะครับ และที่สำคัญการดูมีดเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับก็จะมีจริตของท่านอยู่แล้วหรือเรียกว่านะครับการมีเซนส์นะครับในการที่จะ เข้าไปดูนะครับนะไม่ใช่แต่การดูมีดหรอกจะดูอะไรก็แล้วแต่นะครับนะเราก็ทุกๆคนนี่ก็คง ไม่ได้ต่างกันตรงไหนนะครับเมื่ออยากได้สิ่งไหนแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยากได้เป็นของดีๆว่ากันง่ายนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะ มีดทุกเล่มนะครับที่ผมได้มาวางไว้หน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดที่ มีประวัติความเป็นมาค่อนข้างที่จะดีที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะครับนะต้องบอกว่าแต่ละเล่มหรือว่าทุกเล่มเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ นะ ที่สำคัญนะครับในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะนะครับนะก็จะแบ่งออกนะก็จะเป็นสามส่วนใหญ่ๆด้วยกันส่วนที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าฝักนะครับส่วนที่สองเขาเรียกว่าด้ามนะ ส่วนที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าใบนะครับเรียกว่าใบนี่นะครับพูดถึงใบนี่ก็วันนี้จะมานะ ให้ท่านได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับนะมีดเล่มนี้จะเป็นมีดอของศิลปะนะครับเป็นชิ้นงานของช่างฉิมนะครับ นะเป็น เขาเรียกว่าน่องสิงนะเป็นน่องสิงนะครับนะเป็นฝีไม้ลายมือของช่างยุคต้